คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เรื่องที่สองคุณโน่ครับ มาพร้อมกับเหตุการณ์ที่คุณโน่รับฟังมาจากชาวบ้านเกี่ยวกับคดีดังที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ผู้คนต่างพบเจอเรื่องชวนขนลุกเหตุการณ์ย้อนกลับไปประมาณสัก 7-8 ปีที่ผ่านมาเรื่องเกี่ยวกับโอ่งเหมือนกัน คุณโน่มาพร้อมกับเรื่องของบ้านผีโอ่งอย่าบอกนะ <laughs> เล่าไปเล่ามาเป็นเรื่องเดียวกันนี่ช็อกเลยนะ เอ้าต้องมาฟังเรื่องนี้กันครับตอนนี้คุณโน่อยู่ในสายกับผมเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับคุณโน่
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณโน่ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ตอนนี้ผมขึ้นมาเรียนอยู่มหาลัยที่หัวหินครับพี่แจ๊ค
อยู่ที่หัวหิน
อยู่ที่หอพักหนึ่งครับ
ประจวบ
ใช่ครับผมประจวบคีรีขันธ์ครับ
คุณโน่กับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยเลยครับพี่แจ๊คปกติจะฟังอย่างเดียวครับนี่ครั้งแรกเลยครับ
ย้อนหลัง หรือว่าสด
สดด้วยครับย้อนหลังด้วยครับทั้งสองช่องทางเลยครับ
สุดยอดเลยยังไงฝากติดตามรายการด้วยนะ
ครับพี่แจ๊ค
คุณโน่เมื่อกี้ฟังเรื่องของคุณต้นป่ะ
ฟังครับฟังอยู่ครับ
<laughs> งงป่ะมันเกี่ยวข้องกับโอ่ง
ไม่งงครับฟังด้วยแล้วก็
ไม่ใช่ หมายถึง
ตื่นเต้นอยู่ด้วยอ๋อ
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆนะหมายถึงว่าเรื่องที่เราจะเล่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโอ่งแล้วเรื่องที่คุณต้นเล่าเนี่ยมันดันไปเกี่ยวข้องกับโอ่ง
อืม ใช่ครับ ครับ
มันไม่เกี่ยวข้องกันใช่ไหมฟังจากเรื่องแล้วอ่ะ
น่าจะคนละที่กันครับน่าจะคนละที่กันนะครับ
อ๋อโอเคโอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 7-8 ปีที่ผ่านมา
ครับพี่แจ็ค
บ้านผีโอ่ง
ครับผมเริ่มเลยนะครับพี่แจ็ค
เป็นยังไงครับเรื่องนี้ได้เลยครับผม
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็พี่ๆทีมงาน The Ghost Radio นะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังชาว Ghoster ทุกคนด้วยนะครับผม
ครับผม
เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ก็ตอนนั้นผมอยู่ชั้นปวชนะครับอายุประมาณ15เกิดเมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อนนะครับ
ครับ
ผมก็เป็นคนจังหวัดประจวบแล้วเรื่องนี้ก็เกิดที่ตำบลตำบลหนึ่งของจังหวัดประจวบนะครับผม
ครับ
ครับเริ่มเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ครับเรื่องมีอยู่ว่ามีลุงกับป้าครับ คู่หนึ่งครับเป็นสามีภรรยากันมีอาชีพเป็นคนเลี้ยงวัวครับผม
อืม อืม
ทุกๆวันเนี่ยลุงกับป้าก็จะต้องนำวัวที่ตัวเองเลี้ยงเนี่ยครับไปผูกไว้ณที่ ลานกว้างแถว แถวทะเลของตำบลในประจวบอะครับ
ครับ
แล้วตกเย็นลุงกับป้าก็จะต้องพาวัวกลับบ้าน
อืม
ครับผมและในคืนหนึ่งก่อนคืนเกิดเหตุนะครับ ลุงกับป้าเนี่ย ก็กำลังเดินทางไปเพื่อไปต้อนวัวกลับบ้าน
อืม
เดินไปเรื่อยๆนะครับในระหว่างที่เดินเนี่ยก็มีกลิ่นเน่าเหม็นครับ
ครับ
ลอยเข้ามาเตะจมูกของลุงกับป้านะครับ
อืม
ลุงกับป้าก็ เกิดเอะใจว่าเอ๊ะกลิ่นนี้มันกลิ่นอะไรเหมือนกลิ่นศพกลิ่นเน่า
อืม
เขาคิดว่าอาจจะเป็นศพหมาตายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจพากันเดินหาต้นตอแต่เดินไปสักพัก ก็ไม่พบเจออะไรครับ
อืม
ได้กลิ่นอย่างเดียวครับผม
ครับ
จึงตัดสินใจทำเป็นไม่สนใจแล้วก็พากันเดินกลับบ้านครับเพื่อกลับไปกินข้าวอาบน้ำพักผ่อนครับผม
อืม
แล้วในคืนนั้นระหว่างที่ลุงกับป้าหลับอยู่นะครับลุงก็ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับมาอยู่ในฝันในสภาพที่ก้มหน้าเปียกไปทั้งตัวเลยครับผม
อืม อืม
แล้วก็ร้องไห้นะครับแล้วก็พูดกับลุงว่าช่วยหนูด้วยนะคะหนูหนาว
อืม
มันมืดเหลือเกินหนูหนาวเหลือเกิน
ครับ
หนูถูกขังไว้อยู่ในนี้ครับออกไปไม่ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับลุงก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดว่านี่มันคงเป็นฝันร้ายปกติครับ
ครับ
ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็พอเช้าวันถัดมาก็เล่าให้คุณป้าฟังครับ
อืม
คุณป้าก็ทำเป็นไม่ได้สนใจอะไรคงจะคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เจอครับ
ครับ
วันนั้นก็พาวัวไปผูกเหมือนเดิมครับแล้วตกเย็นของวันนั้นก็ ไปต้อนวัวกลับมาเหมือนเดิม
อืม
ระหว่างทางก็เหมือนเดิมนะครับได้กลิ่นเน่าเหม็นลอยมาแต่กลิ่นมันเริ่มส่งกลิ่นที่แรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ
อืม
แรงขึ้นลุงกับป้าก็นึกถึงความฝันว่ามันจะเกี่ยวข้องกันไหม
ครับ
วันนี้เลยตัดสินใจและเป็นไงเป็นกันต้องเดินจนกว่าจะหาต้นตอของกลิ่นนี้ให้เจอครับผม
อืมอืมอืม
แต่เดินไปเรื่อยเดินตามกลิ่นไปเรื่อยกลิ่นก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นจนไปหยุดอยู่หน้าบ้านร้างหลังหนึ่งติดชายทะเลในตำบลนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ลักษณะจะเป็นบ้านร้างที่ไม่มีกำแพงไม่มีอะไรเป็นแค่ตัวโครงบ้านนะครับพี่แจ็ค
อืม
มีเสามีอะไรเงี้ยครับแล้วหน้าบ้านสังเกตว่ามีโอ่งอยู่3ใบครับ
ครับ
แต่ใบที่1กับใบที่2เนี่ยครับเป็นโอ่งที่ แตกชำรุดแล้วครับผม
อืม
พอลุงหันไปมองใบที่3ก็พบว่าโอ่งเนี่ยมีฝาปิดไว้อย่างสนิทครับผม
อืม
ก็เลยหันไปมองหน้ากับป้าแล้วก็เหมือนจะรู้กันนะครับเลยตัดสินใจที่จะเลือกไปเดินไปเพื่อเปิดโอ่งดูว่าจะเจออะไรไหมครับผม
อืม อืมอืม
ระหว่างที่ลุงเดินไปเปิดโอ่งนะครับเปิดออกมาปุ๊บลุงก็ผงะ
ครับ
หงายหลังล้มลงเลยครับผม
อา
แล้วก็ตกใจขนลุกไปหมดเลยครับขาสั่นเพราะว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันสยดสยองมากครับพี่แจ็ค
ครับ ครับ อืม
ลุงบอกว่าสิ่งที่เจอเป็นภาพที่แบบหดหู่มากคือมีศพผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถูกยัดนอนอยู่ในโอ่งครับ
อืม อืม
ในสภาพที่ขึ้นอืด เนื้อนี่เริ่มเป็นสีเขียวเขียวดำๆครับพี่แจ็ค
ครับ
แล้วดวงตาเนี่ยถลน
โอ้ย
ลุงตกใจทำอะไรไม่ถูกครับเลยพาป้ารีบวิ่งกันกลับมาในบ้านแล้ว
อา
ก็รีบติดต่อตำรวจนะครับผมแล้วก็บอกชาวบ้านแถวนั้น ถัดมาก็มีตำรวจกับชาวบ้านมาพิสูจน์ดูครับว่ามันจะมีอยู่จริงไหม
อืม
ก็พบว่ามีศพอยู่จริงๆครับพี่แจ็ค
ครับ
ครับคราวนี้ก็พิสูจน์หลักฐานอะไรกันไป ก็จับตัวคนร้ายได้นะครับ
อืม
คำให้การของคนร้ายเนี่ยเขาบอกว่า นางสาวเนี่ยติดต่อมาเพื่อจะให้มาทำเสน่ห์ครับเพราะว่า
อา
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นหมอทำเสน่ห์ครับ
อ
ในตำ
ื
บลนั้นใช่ครับพี่แจ๊ค
มอืมอืม
ทีเนี้ย ก็นัดกันมาที่บ้านร้างหลังนี้ตอนเที่ยงคืนครับเพื่อมาทำพิธีลงยันต์อักขระอะไรเพื่อ
ครับ อา
จะเรียกสามีตัวเองกลับมาครับ
อา
แต่ระหว่างทำพิธีอยู่นะครับ ผู้ตายเกิดอาการกลัวครับตัวสั่นชักเกร็งหมดสติไปแล้วก็
อืมอืม
เสียชีวิตในที่สุดครับ
ครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยก็เลยทำอะไรไม่ถูก ทีแรกก็คิดว่าจะเอาไปโยนลงทะเลครับแต่ว่า
อืม
ก็ติดลวดหนามที่กั้นไว้ระหว่างเขตพื้นดินกับทะเลครับตัวทะเลของตำบลนั้น
ครับ
เลย ตัดสินใจหันไปเห็นโอ่งก็เลยเอาศพเนี่ยครับไปยัดไว้ในโอ่งครับแล้วก็ปิดฝาเพื่ออำพรางศพไว้ครับพี่แจ็ค
อืม อืมอืม
ครับ
ครับ
จากนั้นก็ทำคดีอะไรก็จบไปเรียบร้อยครับก็คือผู้ต้องหาก็โดนจับไป
อืม
แต่เรื่องราวความเฮี้ยนมันยังไม่จบครับพี่แจ็ค
ครับ
คือชาวบ้านแถวนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า บริเวณบ้านร้างเหล่านั้นครับ เวลาขับรถผ่านเนี่ยก็จะเห็นมีเงาผู้หญิงนั่งอยู่บนฝาโอ่งบ้างเจออยู่ในบริเวณหน้าบ้านร้างหลังนั้นบ้างครับผม
อืม ครับ
แล้วก็เวลาขับรถตอนคืนเนี่ยก็จะเห็นเป็นผู้หญิงมายืนโบกรถครับในสภาพก้มหน้าก็เปียกน้ำครับ
อืม ครับ
ทำให้ไม่ค่อยกล้ามีคนขับรถตอนคืนสักเท่าไหร่ครับพี่แจ็ค
อืม
แต่ในขณะที่ตายังสยดสยองไปแล้วก็ยังไม่วายนะครับที่จะมีกลุ่มวัยรุ่นไปลองท้าพิสูจน์ไป ค้นหาสิ่งลี้ลับกันว่าจะมีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็มีวัยรุ่นไป ลองของกันเยอะครับผมก็เจอกันไป
อืม
ส่วนมากก็จะเจอเป็น ผีผู้หญิงครับนั่งอยู่บนโอ่งครับผมเหมือนกันเลยเหมือนกับคนที่ขับรถผ่านเลยครับ
ครับ อืม
เจอเสียงกรี๊ดบ้างเสียงร้องไห้บ้าง ทำให้ไม่ค่อยมีคนกล้าไปท้าทายอีกเลยครับพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วคราวนี้ก็มีชาวบ้านก็จะชอบไปขอหวยไปขูดเลขกับโอ่งใบนั้นนะครับแล้วก็ได้หวยกันไป
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจนะครับตั้งศาลให้เพื่อให้วิญญาณผู้หญิงคนนี้สงบลงครับพี่แจ๊ค
อ่า อ่า
ใช่ครับ
ครับ
แล้ว ผมลืมบอกไปว่าหนึ่งในกลุ่มนั้นก็เคยมีกลุ่มของผมไป ท้าพิสูจน์เหมือนกันครับพี่แจ๊ค
เจอป่ะ
เจอครับพี่เจอเป็นเงาผู้หญิงอยู่หน้าบ้านร้างครับแล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้ครับพี่แจ๊ค
เจอยังไง อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ หลังจากนั้นเรื่องมันก็ซาลงซาลงครับ
อืม ครับ
ใช่ครับแต่คนที่อยู่จังหวัดประจวบก็คือต้องได้ฟังเรื่องนี้กันแทบทุกคนครับผม
อืมอืม
ครับพี่แจ๊ค
ถ้าเหมือนกับว่าเรื่องนี้มันเป็นตำนานของหมู่บ้านนี้ของสถานที่แห่งนี้ ถูกไหมครับว่าถ้าใครอยู่พื้นที่แถวนั้นก็จะต้องรู้จักคำว่าบ้านผีโอ่งอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับมันเป็นเรื่อง ใช่ครับ ใช่ครับพี่แจ็คใช่ครับมันเป็น
อ่า
คดีที่เกิดขึ้นจริงๆเลยนะครับพี่แจ็ค
อ่าอ่าโอเค
แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ติดหูติดฝังใจกับคนแถวนั้นมากๆครับ
อ่าทีนี้เนี่ยมันผ่านมา7-8 ปีคุณโน่
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าบ้านเนี้ยทุกวันเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังเป็นบ้านร้างอยู่เหมือนเดิมก็ยังมีศาลของผู้หญิงคนนี้ตั้งอยู่ไว้เหมือนเดิมครับผม
ศาลที่
ก็มีชาวบ้านใช่ครับก็ยังมีชาวบ้านไป
อืม อืม
แวะเวียนเพื่อเอาของไปถวายมั่งไปขอหวยกันมั่งเหมือนเดิมครับพี่แจ็ค
อืม ศาลที่ตั้งขึ้นมาเป็นลักษณะศาลแบบไหนคุณโน่
เหมือนศาลเพียงตาครับพี่แจ็คออกแบบเหมือนศาลตายายศาลที่ตั้งให้ก็แบบศาลแม่ตะเคียนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
โอ่งก็ยังอยู่
ใช่ครับองค์ใบนั้นก็ยังอยู่ครับผม
อ๋อนะครับแล้วก็บ้านหลังเนี้ยมันอยู่ห่างจากบ้านคนอื่นอยู่ห่างจากชุมชนเยอะไหม
ครับ มัน เมื่อก่อนนะครับ
อ่า
ถนนเส้นเนี้ยมันจะมืดไม่มีไฟก็จะ
ครับ
บ้านชาวบ้านก็จะห่าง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 กันครับไม่ค่อยติดกันแต่ว่าสมัยนี้ด้วยการที่ว่า
อืม
บ้านเมืองเรามันพัฒนาไปก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรบ้างขึ้นมาบ้างแต่ว่า
อืม
ตัวของบ้านร้างเนี้ยจะอยู่ฝั่งทะเลที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าครับพี่แจ๊ค
อืม
เลยไม่ได้อยู่ติดกับบ้านอื่นๆสักเท่าไหร่ครับผม
อืมโอเคเท่ากับว่าตำนานเนี้ยมันเกิดขึ้นประมาณสัก7
ใช่ครับ
ถึง 8 ปีที่ผ่านมาไม่แน่ใจว่า ผมเมื่อเคยไปทำงานที่ประจวบตอนนั้นพ่อป๋องส่งผมไปนี่แหละมันเป็นบ้านร้างติดทะเล
อืม ใช่ครับ
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่เดียวกันหรือเปล่าแต่ผม
น่าจะ
จำภาพได้ว่ามันเป็นเหมือนกับอยู่ใกล้ๆกับ
มัน ครับ
ไร่สับปะรด
ใช่ครับพี่แจ็คอยู่ใกล้กับไร่สับปะรดครับผม
อ๋อโอเคงั้นน่าจะเป็นหลังเดียวกัน
ครับเพราะว่ามีรายการมันหลายรายการที่มา
อ่า
ทำเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เหมือนกันครับพี่แจ็คเรื่องคดีผีโอ่งเนี่ยครับ
อ๋อโอเคโอเคเพราะว่าตอนนั้นผมไปเนี่ยหู ผมว่าน่าจะมี10 ปีนะ
ใช่ครับประมาณนั้นผมก็จำ
เออ
ระยะเวลาคร่าวๆไม่ได้แต่ตอนนั้นผมอยู่ปวชครับพี่แจ็ค
แต่ผ่านเวลามาถึงณตอนนี้เนี่ยบ้านหลังนี้มันก็ทรุดโทรมลงไปเยอะแล้วมั้ง
เรื่องที่มันเกิดขึ้น ใช่ครับน่าจะไม่มีเขาเดิมแล้วนะครับพี่แจ็ค
อืมเพราะว่าตอนนั้นไปจำได้
เพราะว่าเวลามันนาน
ตอนนั้นไปจำได้ว่ามันก็ทรุดโทรมไปในระดับหนึ่งละ
ใช่ครับใช่ครับ
เออนะครับอ๋อเขาเรียกว่าบ้านผีโอ่งในตอนนั้นตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่า ผมไปในนามชื่อบ้านผีโอ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
แต่มันเป็นบ้านหลังเดียวที่ปลูกโดดๆติดทะเล อยู่ใกล้ๆกับไร่สับปะรด
ใช่ครับพี่แจ็ค ใช่ครับ
เออนะฮะ อ่ะนั่นคือเรื่องของตำนานของบ้านผีโอ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ
ครับพี่แจ็คใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากๆคุณโน่ที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่แจ็คสวัสดี
ขอบพระคุณครับ
ทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android